สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่จะหาตัวเราเตอร์ใส่ซิมปล่อย WiFi ในรถยนต์นะครับ วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเจ้าตัว D-Link DWR-M905 4G LTE นั่นเองครับผม เราจะเอาไปใช้งานกับรถบ้านนะครับ ในส่วนของตัวรถตู้ ในส่วนของรถทัวร์ท่องเที่ยวต่างๆครับผมเราก็สามารถที่จะใช้งานได้นั่นเองครับ โดยที่เราอาศัยในส่วนของตัวสายแปลงนะครับ ย้ำนะครับตัวอุปกรณ์ที่เราต้องมีคือในส่วนของ USB เป็นแบบ Quick Charge นะครับ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหัวแบบกลมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเรายังต้องมีในส่วนของตัวหัวแปลงนะครับ 5.5 มิลลิเมตร to 1.35 มิลลิเมตรนั่นเองครับ เอาไปต่อแบบนี้นะครับ เพื่อนๆถึงจะต่อในส่วนของตัว D-Link ตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของตัวเราเตอร์ D-Link 4G ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นต่างๆก็ตามเพื่อนๆส่วนมากจะใช้ในส่วนของตัวหัว DC 1.35 มิลลิเมตรนั่นเองครับ ในการเสียบในส่วนของตัวไฟเลี้ยง power DC นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีนะครับตัวเนี้ยหัวนี้เลยนะครับถ้าเกิดเราซื้อไปนะครับตัว DC to 12 โวลต์หรือว่า 9 โวลต์ทั่วไปเนี่ยมันจะเสียบโดยตรงไม่ได้ครับกับในส่วนของตัว power ตัวนี้ครับใส่ปุ๊บมันจะติดเพื่อนๆเห็นไหมใส่ปุ๊บจะติดทันทีครับเพราะหัวมันจะใหญ่กว่าครับแต่ในส่วนของตัวพวก Tenda นะครับ TP-Link ทั่วไปครับเราเตอร์ 4G 5G ใช้หัวตัวนี้ได้เลยในการต่อไฟเลี้ยงนั่นเองครับแต่วันนี้นะครับเราได้มีอุปกรณ์นะครับแปลงจาก 5.5 มิลลิเมตร to 1.35 มิลลิเมตรสำหรับในส่วนของตัวเราเตอร์ 4G นั่นเองของค่าย D-Link นะครับทำการเสียบแบบนี้เพื่อนๆเสียบไปตรงๆแล้วครับ แล้วก็เสียบให้สุดเลยแน่น ๆ แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนทำการเสียบในส่วนของตัวไฟ DC เข้านะครับ เสียบกึ๊บไปเลยเพื่อนๆมันจะมี pin ด้านในเล็กๆ 1 pin นะครับ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยงนั่นเองครับผม พอเสียบเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาในส่วนของตัว power bank นะครับ ในส่วนของตัวจุกบุหรี่ในรถยนต์นะครับ สามารถที่จะเสียบได้เลยนะครับ โดยตรงแบบนี้เพื่อนๆเสียบปุ๊บนะครับ ไฟก็วิ่งไปหาในส่วนของตัว D-Link 4G LTE แบบนี้นะครับ สามารถเปิดได้เลยเพื่อนๆในส่วนของตัวรถบ้านนะครับ ย้ำนะ รถบ้านนะครับที่มีไฟเลี้ยง USB ปลั๊กไฟแบบข้างๆ อะไรเงี้ยสามารถเสียบได้ครับ ตัวนี้กินไฟน้อยอยู่แล้วครับ 1 แอมป์แค่นั้นเองเพื่อนๆในส่วนของตัวจุกบุหรี่ในรถยนต์ก็เสียบได้ครับ ในส่วนของ power bank นะครับ 1 แอมป์ทั่วไปสามารถเสียบได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัว D-Link DWR-M905 4G LTE นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วสำหรับในส่วนของตัวซิมเทพทอนะครับ เป็นแบบรายปีเอามาใส่เจ้าตัว D-Link DWR-M905 905 4G LTE ตัวนี้นั่นเองครับผมก็เสียบแล้วก็รอบูตจับสัญญาณปล่อย WiFi ได้เลยครับ ย้ำว่าตัว D-Link ตัวนี้นะครับจะมีเสา 4G LTE 2 ต้น ในส่วนของตัวรับส่ง Wi-Fi อีก 2 ต้นรวมเป็น 4 ต้นนะครับ สามารถที่ใช้งานในส่วนของรถบ้านนะครับรถทัวร์ในส่วนของตัวนักท่องเที่ยวต่างๆครับผมรองรับอุปกรณ์สูงสุดอยู่ที่ 32 device กันไปเลยเพื่อนๆสามารถต่อกล้องวงจรปิดครับอยู่คอนโดอยู่หอพักครับสามารถเอาไปแคมปิ้งต่างๆได้ครับบนเขาบนดอยนะครับตามรีสอร์ทห้องพักต่างๆครับผมที่เราไปนั่นเองครับสามารถเอาไปใช้งานกันได้นะครับสามารถที่จะเสียบแค่ซิมเดียวนะครับ True dtac AIS One Call ในส่วนของตัว NT นะครับสามารถเสียบได้นะครับในส่วนของตัว NT ตั้งค่า APN ก่อนนะครับเพราะว่าผมลองมาแล้ว ในส่วนของตัว True dtac AIS นะครับใส่บูตติดขึ้นเลยถ้าเกิดมีสัญญาณนะครับผมตัวนี้นะครับหลังจากที่เรา Connect เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวปลั๊กไฟเสียบ power นะครับเปิดบูตมาเรียบร้อยเพื่อนสังเกตไหมในส่วนของ Wi-Fi ขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของตัวมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนได้ดูนะครับในส่วนของตัว D-Link DWR นะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผม DWR-M905 นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับสำหรับการ test speed test ในส่วนของตัว YouTube และในส่วนของตัว TikTok นั่นเองครับผมว่าจะลื่นๆไหมนะครับสำหรับเพื่อนๆเอาไปใช้งานนะครับอันนี้เป็นซิมเทพความเร็ว 15 เมกทั้งดาวน์โหลดอัปโหลดครับใส่เจ้าตัว D-Link DWR-M905 4G LTE ครับแรงๆเร็วๆเลยเพื่อนตัวนี้นะครับผมแล้วแต่จุดที่เราอยู่นั่นเองครับผมสามารถที่จะไปใช้งานครับรถบ้านนะครับรถตู้นะเพื่อนเป็นครอบครัวไปเที่ยวนะเราสามารถที่จะพกพาไปได้ครับเสียบ power bank นะครับเปิดได้เป็นวันเลยเพื่อนตัว 20,000 มิลลิแอม power bank นะ 20,000 มิลลิแอม 30,000 มิลลิแอมนะครับเป็นในส่วนของตัว ไปแคมปิ้งกันเพื่อนแล้วก็พกพาในส่วนของ power bank สัก 30,000 มิลลิแอมก็ได้นะครับเปิดได้เป็นวัน 2 วันเลยเพื่อนตัวนี้กินไฟน้อยนั่นเองครับผมสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ speed ที่ได้ก็เร็วๆแรงๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ test ในส่วนของตัว TikTok ให้เพื่อนได้ชมนะเพื่อนสามารถที่จะถ่ายได้เลยนะครับอย่างลื่นๆเลยนะครับดูตรง TikTok ดูในส่วนของไลฟ์สดต่างๆครับสามารถที่ทำได้แบบลื่นๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปดูในส่วนของตัว YouTube กันนะครับผมตัวนี้เวลาเราไปตุ้งบงตกปลานะครับไปแคมปิ้งกันเพื่อนเราก็ใช้ตัวนี้นะครับผมในการที่เราไปเปิด Wi-Fi เพื่อนไปเปิด Wi-Fi เสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะ ใช้งานกับมือถือแท็บเล็ตนะครับ iPad iPhone นะครับต่อ Wi-Fi ได้เลยเพื่อนเราก็สามารถที่จะดูในส่วนของตัว YouTube ได้เลยนะครับตัวนี้คือซิม 15 เมกครับซิมเทพทอความเร็ว 15 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นั่นเองครับเราก็สามารถที่จะดูได้แบบลื่นๆแบบนี้เลยนะครับโฆษณาโคตรเยอะเลยเพื่อน ขอเปลี่ยนก่อนเพื่อนเห็นไหมปื๊ดปื๊ดเลยเพื่อนปื๊ดปื๊ดเลยนะครับผมแต่ว่าช่วงตอนเย็นโฆษณาเยอะนะครับเปิดเจอแต่โฆษณา เพียบเลยนี่ครับผมเปลี่ยนในส่วนของตัวคลิปเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้งานได้นั่นเองครับผมใครที่จะไปใช้งานดูหนังฟังเพลง ดู TikTok ดู YouTube นั่นเองครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสบายใจเลยเพื่อนใส่ซิมนะครับเปิดใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับโดยที่อาศัยจากตัว Power Bank นั่นเองครับผมกินไฟจาก Power Bank นะครับง่ายๆเลยครับผมตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะเสียบได้เลยนะครับย้ำนะเพื่อนสั่งซื้อไปนะครับเพื่อนๆต้องมีในส่วนของตัว Power Bank นะครับ2คือในส่วนของสายแปลง USB to DC 12 โวลต์ครับในส่วนของตัวหัวแปลงนะครับอันเล็กๆตัวนี้นะครับเป็นหัวแปลง 5.5 มิล to 1.35 มิลลิเมตรนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้านะครับทั้งหมดเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยที่เราเอาไปใช้งานนะไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์สามารถที่จะไปเสียบปลั๊กบนรถได้นะครับที่เราแปลงเป็นปลั๊กไฟบ้านปกติ ในส่วนของตัวจุกบุหรี่ในรถยนต์นะครับในส่วนของ Power Bank เนี่ยสามารถทำการเสียบได้นะครับจ่ายไฟปกติบูตติดเลยเน็ตปล่อยเลยนะครับ32 device กันไปเลยซิมเดียวนั่นเองครับผมสามารถที่จะเสียบซิมรายเดือน ในส่วนของตัวซิมรายปีแบบเติมเงินได้หมดเลยในส่วนของตัวซิมเน็ตนะครับในส่วนของตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับผมก็ราคาประหยัดนะครับผมของทาง D-Link DWR-M905 4G LTE นั่นเองครับผมใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ารีวิวสินค้าดีๆเกี่ยวกับเราเตอร์ใส่ซิมนะครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ